ทักทายสบายดีทุกคนมื้อนี้นี่จ้าบ่แม่นอันนี้นะ อันนี้คือข้าวเหนียวดำเฮาสิบ่ได้มาอันหนึ่งข้าวเหนียวโชว์นะทุกคน นี่ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะทุกคน นี่ผักจ้ามื้อนี้เฮาสิมากินก้อยหรือลาบบ้านเฮาเนาะบ้านนอกเฮาเอิ้นหยังนี่ <laughs> อันนี้เฮาสิมาเฮ็ดอันก้อยเนื้อกินทุกคน เดี๋ยวเฮาสิให้แม่ครัวน้อยเฮาเฮ็ดให้กินเฮาสิเป็นตากล้องอย่างเดียวอะคอยแบบจมอย่างเดียวจ้ะมาเดี๋ยวให้น้องมันลงมือเฮ็ดให้เชิญค่ะ
เอาเลย
มาทุกคนเริ่มเลยจ้ามื้อนี้เฮาสิมาชิมฝีมือแม่สาวน้อย มาทุกคนลงมือค่ะลงมือ ลงมือเองจ้ะแม่ครัวเฮาบ่กล้าบ่กล้าโชว์ฝีมือ นี่นะคะ เราจะได้กินของเค็มนะคะ วันนี้ เกลืออ้อยต้อยต่อด้วยอีหยังดีข้าวคั่วจ้ะต่อไปก็จะเป็นอืมทุกคนมันต้องจัดจ้านแบบนี้นะ ใส่สนิทไปก่อน เดี๋ยวมันสิเผ็ดแห้งมันสิกินบ่ได้ทุกคน ก็จะมีเสียงเพลงแทรกหน่อยนะคะ ข้างบ้านรู้สึกว่าจะสังสรรค์กันค่ะทุกคนค่ะอันนี้มีดีค่ะ วันนี้มีดีสำนีก่อนเดี๋ยวมันสิขมโพดชูรสจ้าชูรสใส่หลายๆมันจังนัวหรือเปล่าอีหลีก็อยากใส่มือนั่นล่ะเพียงแต่ว่า เดี๋ยวทุกคนจะว่ามันไม่เหมาะสมนะคะ ทุกคนมาสีเริ่มน่ากินหรือยัง เราทำกันจืดๆโอ้โหโหโห โอ้ยลูกเอ้ย ขออนุญาตด้วยทุกคน นี่แหละค่ะ ตามหลักเรามีผักที่หั่นไว้แล้วนะคะเพิ่นว่า เกลือมันหกลงไปจ้ะมันก็เลยแบบว่าเราต้องทำใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวมันเค็ม เด็กน้อยมาหนีห่าวตอนเย็นเนี่ย <coughs> เริ่มค่ะเริ่ม คนอีกรอบนึง โอ้ยโอ้ยสิบหกสิบหกแล้วโอ้ย อันมันก็ได้ช้อนดอกอันใหญ่ก็ช้อนก็คือบ่มี วันนี้ทุกอย่างไม่เอื้ออำนวยนะคะทุกคนขนาด เฮ็ดกับข้าวยังเฮ็ดใส่พื้นอ่ะ ขาดไม่ได้จ้านี่ค่ะ สะระแหน่ ต้องใส่หลายๆทุกคนให้ใส่หลายให้หอม แซ่บ นี่ค่ะใส่แบบนี้ไปเลย โอ้ยเล่นบอลก็ไปเล่นบอลอื่นนะวะนะ เนี่ยมันแซ่บอยู่มองนี่แหละ เดี๋ยวขอซิมค่ะทุกคน ไม่แซ่บเหรอเธอเธอจะมาว่าอย่างนั้นไม่ได้นะ โอ้ยน้อง โอ้ยโยโย ทุกคนดูจ้ากล้องคอยเกือบล่ม ตายแล้วตายตายตาย มาค่ะทุกคนมาค่ะ เสีย เสีย อุ้ยข้าวเหนียวจังหน่อยไหม ข้าวเหนียวดำ มันก็เมียนบ่ ข้าวกำบ้านเฮานะ เออ เริ่มจากอันไหนก่อนดีนะ กินอันไหนดีนะ อืม ทุกคนจ๋า มาค่ะ ไงบ้างเธอ ได้ไหม อืมแซ่บเขาบอกว่าไม่ต้องเผาแซ่บ เสียงเพลงก็ดังดังดอกไม่ใช่ทางบ้านเลย บัวจ๋า กินทุกอย่างที่มีจริงๆนะนี่ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ขอใช้คำว่าไม่เกรงใจนะจ๊ะ อันนี้อีหยัง อันนี้อีหยัง มาค่ะ อืม แซ่บอีหลี โหระพาจ้ะ สุกแซ่บ แล้วแล้ว แซ่บอ่ะเนาะ แบงบอแบงบอนี่ทุกคน ยั่วๆจ้า อืม แซ่บมากจริงๆนะ เธอจะเอาไปทำอะไรหรอ
อยากกินตำแตง ขอไม่ปรุงที่นั่นแหละ
เอาเลยนะกุ้งจิ้มเลย
คำเดียวพอ ขอตับขอตับ โอ้ย อืม ยอด
แซ่บบ่นะ สิไปแล้วทุกคนอีกคำเดียวไปแล้วไปแล้วบาดนี้บ่ไหวกับเสียงซะเหลือเกิน เสียงแบบดังมากอ่ะ จริงๆคันสิว่าตะลุงขี้เหล้าก็จักจั่งใดตับนะคะทุกคน นี่รอตับหวานๆจ้าอืมไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปซ้ำนี้ก่อน ไปจัดการพ่อใหญ่ข้างบ้านก่อนก็จะมาเสียงดังแหละไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย